ครับ สวัสดี FC สู่ผู้สู่คนทุกท่านนะครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟชิงเงินแสนนะครับผม งานประเพณีบุญบั้งไฟทุ่งนางโอกนะครับ ตำบลทุ่งนางโอก อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรนะครับ วันที่ 21 เมษายน 2567 นะครับผม ฟรีทุกที่ยืนนะครับ คิวที่ 1 ครับ 11 นาฬิกา คิวจุดนี่เพิ่นเรียงมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่นจับฉลากกันแล้วในมื้อนี้นะครับ วันที่ 21 ก็จุดได้เลยนะครับ คิวที่ 1 จ่อยเจริญครับ 11 นาฬิกานะจ๊ะสมาชิก บั้งที่ 2 เลยนะครับ เทพประดิษฐ์เมืองเสนะครับผม บั้งที่ 3 ฟ้าหลังฝน 4 วุฒิชัยเบิกฟ้า 5 ช้างเผือก 6 ตะวันเดี่ยว 7 กระรอกน้อย 8 หนุ่ม กทม. บวกอาวเทียน บั้งที่ 9 ส.ราชวงศ์ 10 เทพพนม 11 ธรรมยุ่น 12 นายกสังลุย 13 ธนพัฒน์การช่าง 14 แตงโม 15 ส.พรพิมล บวกหนุ่มสะพานไม้ 16 ไล่วิน สิงห์หนองบัว 17 โกยคำ 18 ทองภักดี 19 โดเจริญ 20 เทพสมพรนะครับผม มัดเด่นลุงหลอด มัดเดาลุงหลอดกะมีให้คือเก่านะครับ ทีมตุลาการโดยแกแดะเมืองมหา บวกกะทิลอยฟ้า บวกพายดำ บวกสีหมงคนราศี ชุดใหญ่มวกๆ นะครับผม ปรีชา 20 ฟรีทุกที่ยืนนะครับ ส่วนมัดเดาลุงหลอดติ๊กสีแดงจึ่งขึ่งเป็นความชอบส่วนตัวนะครับ บอกไว้ก่อน บ่ได้รู้จักกับค่ายบั้งไฟเป็นการส่วนตัวนะครับผม เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนครับ กระรอกน้อย หนุ่ม กทม. อาวเทียน ส.ราชวงศ์ธรรมยุ่น แล้วก็เทพสมพร ผู้ใดไปก็ขอให้โชคให้หมานนะครับ แล้วเจอกันที่หน้าฐานนะจ๊ะ สมาชิกทุ่งนางโอก ฟรีทุกที่ยืน ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ